จากบรรยากาศนะครับของการประชุมของสมาชิกวุฒิสภานะครับไปกันที่บรรยากาศของการลงพื้นที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับในส่วนของคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไปดูเรื่องของการวิจัยการพัฒนาอาชีพยกระดับสู่โคราชโมเดลครับ นายอัครวัฒน์ อัศวเหมประธานคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมสภาผู้แทนราษฎรได้นำคณะกรรมาธิการลงพื้นที่ศึกษาดูงานการพัฒนาอาชีพและเพิ่มรายได้แก่เกษตรกรฐานรากด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมณจังหวัดนครราชสีมาโดยทางคณะกรรมาธิการได้เข้ารับฟังการบรรยายสรุปนะครับศึกษาดูงานโครงการพัฒนากระบวนการปลูกมันสำปะหลังและโครงการพัฒนาคุณภาพเนื้อโคราชวากิวซึ่งดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีสำหรับสถานการณ์การปลูกมันสำปะหลังทั่วประเทศในปัจจุบันนั้นมีพื้นที่การปลูกอยู่ที่ 8.4 ล้านไร่มีผลผลิตรวม 30 ล้านตันเฉลี่ยผลผลิต 3.5 ตันต่อไร่ขณะที่จังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่การปลูกอยู่ที่ 1.4 ล้านไร่ผลผลิตรวม 5.4 ล้านตันเฉลี่ยผลผลิตนะครับอยู่ที่ 3.7 ตันต่อไร่โดยประสบปัญหากับผลผลิตที่ตกต่ำรวมถึงขาดเทคโนโลยีการส่งเสริมการปลูกตลอดจนมันสำปะหลังล้นตลาดส่งให้ราคาตกต่ำโดยวางแนวทางการแก้ไขปัญหาตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับผ่านการส่งเสริมการใช้มันสำปะหลังในประเทศเพิ่มมากขึ้นผ่านการพัฒนาการแปรรูปผลิตภัณฑ์พลาสติกชีวภาพและอุตสาหกรรมอาหารพร้อมกับสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้จัดทำโครงการแพลตฟอร์มต้นแบบการบริหารการจัดการการเพิ่มมูลค่ามันสำปะหลังตลอดจนห่วงโซ่มูลค่าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ขณะที่โครงการพัฒนาโคเนื้อโคราชวากิวเกิดจากปัญหาของเกษตรกรขาดเงินทุนขาดมาตรฐานการเลี้ยงขาดโรงเชือดที่เป็นมาตรฐานและโรงงานตัดแต่งตลอดจนขาดการพัฒนาอุตสาหกรรมแปรรูปเนื้อโคขุนโดยทางมหาวิทยาลัยได้วางเป้าหมายในการยกระดับโคราชวากิวด้วยวิทยาศาสตร์นวัตกรรมโดยมีการกำหนดมาตรฐานการเลี้ยงของเกษตรกรการพัฒนาโรงเชือดโรงงานตัดแต่งเพื่อให้มีมาตรฐานระดับสากลพร้อมกับสร้างผลิตภัณฑ์จากเนื้ออาทิเบอร์เกอร์ไส้กรอกและสเต็กนะครับซึ่งในปัจจุบันนำไปสู่การส่งออกต่อไป นอกจากนี้ทางคณะกรรมาธิการได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานกลุ่มผ้าไหมไทยณศูนย์วัฒนธรรมผ้าไหมนครชัยบุรินทร์ตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยเพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรคทั้งการผลิตและการตลาดรวมถึงการศึกษาดูงานการผลิตข้าวที่มีคุณลักษณะเฉพาะและสร้างความมั่นคงทางอาหารในจังหวัดนครราชสีมาตามยุทธศาสตร์สู่โคราชสู่ครัวโลกครับ